ขอโอกาสท่านนักปราชญ์ผู้รู้ครูผู้ฉลาดทุกท่าน ขอโอกาสท่านประธานในพิธี ขอโอกาสท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมบัณฑิตพราหมณ์วุฒิศักดิ์ทองมากจากสำนักพราหมณ์เชตวันวิทยาลัยหมอพราหมณ์สู่ขวัญแห่งแรกของประเทศไทย วันนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านเจ้าภาพให้มาประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้ ก่อนอื่น ขอหยิบยกเอาคำกล่าวโบราณของชาวอีสานที่กล่าวไว้ว่า มกปลาแดกมีคู่จีปูมีวาดปูศาสตร์ยังหาเหลี่ยมหาลาย ดังนั้นก่อนเริ่มพิธีการอันใดต้องมีการไหว้ครูเสียก่อน ครูในที่นี้คือองค์สมเด็จพระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย บัดนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านจงสำรวมจิตใจ แล้วกล่าวคำบูชาดอกไม้และคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันดังนี้ว่า อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุสาธุสักเคกาเมจรูเป คิริสิขระตเต จันตลิเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคะหะเน เคหะวัทุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชระธระวิสเม ยักขคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวตังสุนันตุ อายาจนะกาโล อายัมพทันตา อายาจนะกาโล อายัมพทันตา อายาจนะกาโล อะยัมภทันตา สาธุ สุนันตุ โภนโต เย เทวสังฆา ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้ากามาวจรภพ ตนสถิตอยู่ในรูปภพโสรสมหาพรหม ตนสถิตอยู่บนยอดเขาและเหวห้วย ตนสถิตอยู่ในทิพรัตนวิมานมณเฑียร อันเป็นที่เสถียรสำราญในอากาศ ตนสถิตอยู่ในทวีปต่างๆ อันมีอุตรกุรุทวีปเป็นต้น ตนสถิตอยู่ในโค้งเขตประเทศไทย ตนสถิตอยู่ตามเรือนชานและบ้านช่อง ตนสถิตอยู่ตามพงไพรและพฤกษา ตนสถิตอยู่ตามเรือกสวนและไร่นา ตนสถิตรักษาภาคพื้นแผ่นดินอันมีพระแม่ธรณีเป็นต้น ตนสถิตอยู่ในแม่น้ำและฝั่งสมุทร ขออัญเชิญทั้งยักษ์นาคครุฑและคนธรรพ์ อันมีท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ ทั้งอยู่ไกลอยู่ใกล้เมื่อได้ยินข้าพเจ้าอัญเชิญแล้ว ขอจงเสด็จมาอวยพรให้แก่ลูกหลาน คือคุณอรสุรางค์ โสภิพันธ์ ผู้เป็นเจ้าสาว พร้อมทั้งคุณกัมปนาท เจริญศรี ผู้เป็นเจ้าบ่าว อีกทั้งบิดามารดาญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติผู้มาร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้ ขอจงประสบแต่สิริสวัสดิ์ชัยชนะสุภมงคล วิบูลย์พูนผลด้วยความสุขอันประเสริฐทั่วทุกทิวาราตรีกาลเทอญ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ นัตถิเม สรณัง อัญญัง พุทโธ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง ธัมโม เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา อิติปิโส วิเสเส อิเสเส พุทธนาเม อิเมนา พุทธตัง โส อิ โสตัง พุทธปิติ อิ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง จาติกัน มณกัน ปานาติกัน สารพัดกันกัน โอมประสิทธิ สวาหะ สวาหายะ สวาโหม โอมเพียง พุทธอุทกัง น้ำอันนี้หากแม่นน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้า วิดไปถืกผู้เฒ่ากับเป็นหนุ่มเป็นสาว วิดไปถืกผู้หัวขาวและหัวหงอก ผู้แก้มวอกกับหนุ่มคืน ธัมมะอุทกัง น้ำอันนี้หากแม่นน้ำพระธรรมมาใสส่องแล้ว หากแม่นน้ำบ่อแก้วธรรมาภิบาล หากแม่นน้ำธรรมประทานโปรดสัตว์โลก ให้แม่น้ำเกิดโชคและเกิดชัย หากแม่น้ำพระมาลัยโปรดฝนห่าแก้ว ถืกคิงแล้วอยู่ซุ่มเย็นดี สัพพะเคราะห์ไกลหนี สัพพะภัยไกลย้าน สัพพะโรคไกลหนีเสีย สังฆอุทกัง น้ำอันนี้หากแม่นน้ำพระสังฆเจ้า เพิ่นกล่าวเว้าว่าเป็นน้ำดี เป็นน้ำมีฤทธิ์แก่กล้าถ้วนทั่วหน้าว่าบ่มีภัย วิดไปทั้งเหนือและทั้งใต้ให้สบายดี พวกภัยลี้หนีบังผาดเขาบ่อาจมาผจญ วิดใส่คนอยู่ทั้งนอกตะเวนออกและตะเวนตกก็ให้แคล้วคลาดปราศจากมลทินหลวงก็ข้าเทอญ โอมอุอะมุมะมุนมา มหามุนมัง นะโมพุทธายะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วาสีสีสิทธิภาพร บวรแวนวิเศษอดิเรก เตโชชัยมังคลมหา สิริมังคเล สาตาเพศอาคม ขุนบูหมปูนแป้งแล้วให้ลูกแก้วออกกิจเมืองฤทธิเฮืองทานงแทน มื้อนี้แม่นมหาคุณ คุณแทนดาแต่งแล้ว ให้ลูกแก้วกิ่งลงมา เป็นราชาสืบสร้างเมืองมิ่งกวงนครวันปองเป็นโชคไตโลกย่อมลือซา ถ้าลงอานุภาพยิ่ง เป็นเจ้าจอมมิ่งเมืองแมน ทานงแทนฐานัดลำมื้อนี้คำคุณคง พญาจักทะลงทศราชพรหมนาถเหล่าแถมพรพระอิศวรหลอนแถมโชค พระนารโยกสิทธิชัย ท้าวสหัสในผาสาทฝนหาแก้ว ใจผ่องแผ้วบริสุทธิ์ อุตตมโชค อุตตมโยค อุตตมดิถี อุตตมนิธิ ดังนี้เป็นเข้าปากดเข่าเป็นปี สำเร็จที่ชัยโชคประกอบโยกเป็นผัวมิงเมียขวัญตามสมควรโบหานแต่งไว้ขันดอกไม้สิยกขึ้นเพียงตา ขันสมมาลุงตาเจ้าโคดโผดเข้าไว้เงินขาว ลูกสาวโกกลูกสาวกลางและลูกสาวหลาเพิ่นขาดข้ามากบ่ยากแค้นแท้ดีดี ปูนแป้งดีพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่และตายายฝนห้วยห้ำปีใหม่ฟ้าห้องห้ำเดือนสาม ฝูงบ่าวหามมาอมนางงามข้ากวงบ่ให้ห่างเป็นสองขอเป็นดองฮักยิงลูกแก้วกิ่งยังประสงค์ฝูงวงศาตายายเบื้องปูเจ้าหูแล้วตกแต่งปุ่นแปง คำแพงหักลูกแก้ว ปุ่นแปงแล้วจึงย่อมามีทั้งหมากอมผ้าหอมห้องเห่าเครื่องหับเจ้าเรือลาย ทางตายายและพ่อแม่เฒ่าแก่พร้อมสาวบ่าวนงห้าม มาซอยยอพาขวนเบื้องขวาเจ้ากะอยู่ลีลายลายมาซอยยอพาขวนเบื้องซ้ายเจ้ากะอยู่ลีเลียนลีเลียนเวียนซ้ายละเวียนขวานั้นแม่นใช่ไพ่ถงแจกเหล่าฝูงผู้เฒ่านั่งทางบน บัดนี้ข่อยจักเชิญเอาขวัญผัวเมียสองเจ้ามาอยู่เทียมเนื้อมาอยู่เหือในคิงข่อยจักเชิญเอาขวัญนางงามให้เจ้าเข้ามาเทียมคู่กับขวัญเท้าผู้เป็นผัว เอาเอิ้นขวัญซอยกันเด้อบัดนี้ว่า มาเยอะขวัญเอ้ย ให้เจ้ามาเชยชมของขวัญคู่แก้ว ขวัญเจ้ามาฮอดแล้วสิทัดดอกขุมฟูมบานจุมเจียแม่นดอกคัดเข้าทัดดอกเข้าความตาเกสงามตั้งไหลเทียมเท่าไม่วันดีขวัญสมศรีสองเจ้า ให้มาอยู่เต่าในคิงเจ้าเด้อ ขวัญเจ้าไปดอกเก็บดอกไม้ซอกใส่และมาลาก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ ว่า มาเยอะขวัญเอ้ย ยามเมื่อตาวันคำสิลงหลับป่าแสงยามเมื่อตาวันแดงสิลงหลับป่าไม้ ให้ขวัญนางมาเทียมนางยาสาแม่เจ้าแอมสวมทาคอยหา มีทั้งผ้ากาสาแพร่ไล่สนเสือรัศมีแก้วเหือปักแซวไม้แดงขวัญจอมแพงให้เจ้าเข้ามาเทียมคู่ขวัญเจ้าอยู่ฝากฟ้าแดนไกล ก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย นอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนกะว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ ให้แขนเท้ากายแขนนาง กะว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ เข้าเต็มสางล้นคือ กะว่าแม่นมื้อนี้วันนี้3 วันให้ได้มงคลมาถ่าเจ้าเนื้อ5 วันให้ได้เสื้อผ้ามาถ่าเจ้าเนื้อให้แขนเท้ากายแขนนางสุขสำบายพร่ำพร้อมให้อ่อนน้อมตั้งต่อสมเสย ฟังเด้อเจ้าบ่าวเด้อเจ้าเป็นเขยให้เจ้ามีใจกว้างอย่าได้คิดก้าวอ้างสาบสิ่งอันใด ไล่ไก่ให้เจ้าว่าโซโซ ไล่หมาให้เจ้าว่าเซเซไล่ควายให้เจ้าว่าฮือฮือเจ้าอย่าได้ดื้อติดเตียวซุยลุยต่อหน้าเจ้าโคตรเจ้าอย่าได้ปากโคตรสาบสิ่งอันใด ให้เจ้ามีใจใสต่อนางแก่นไทย เจ้าสาวฟังเด้อบัดเนี่ย เจ้าเป็นลูกสะใภ้ให้เจ้าฮักแม่ผัว เจ้าอย่าเว้านัวนัวขวนผัวซิ่งสู้เจ้าผู้หูนักปราชญ์ฟังธรรมถึงเดือนดำเจ้าอย่าไปเที่ยวเล่นย่ำคำเฮือนหลังต่ำนั่นแม่นเฮือนอา ใช้ค่าสูงหลังใหญ่กะถอดใส่ปานล้มหลังกลมๆนั่นแม่นเฮือนพอเกยซ่านต่อหลังสูงนั่นแม่นเฮือนลุงและเฮือนป้า หลังหน้ากวงดังใส่แขนนาง ลายวงกลางหูบนาคแป้นพื้นหาบมุ่งกระเบื้องดินคอ มีหอเย็นหลังสูงพร้อมภาพห้องมาสาดแขนหิงอาสนัยให้ในเฮือนหงน้ำบ่อแก้ว หลังนั้นพอให้แล้วแก่ลูกทั้งสองให้เจ้ามาปูนปองกินท่านอย่าได้ให้ได้จะน้ำยื่นยิงเทละค่าได้กินสินให้เจ้าแบ่งเฮือนอาหาได้กินปลาให้เจ้าแบ่งเฮือนยาให้เจ้ามีบุตรตาผู้ประเสริฐให้ได้ลูกแก้วเกิดห่วมอุทรให้ได้ฟังคำสอนตายายพ่อและแม่ใจแผ่กวงพี่น้องวงศา ตาเบื้องซ้ายเจ้าอย่าเหลียวดูซ้ายเด้อละลาตาเบื้องขวาเจ้าอย่าแลดูสู้ ถึงยามแลงให้เจ้าหาผ้าเขา ถึงยามเศร้าให้เจ้าแต่งผ้าง่ายเจ้าอย่านอนหลับลายตื่นสายผิดนิดให้เจ้าจีบหมากไว้ประสงค์แต่งผ้าง่ายเจ้ามีผัวให้เจ้าถิ่มใจเก่า เราให้น้อยให้เจ้าใหญ่ไพ่เราให้ใหญ่ให้เจ้าใหญ่ขุนมือมงคลของเจ้า นางแก้วหมอเฒ่าก้าวแล้วซ้ำตืมแถมพรเป็นคำสอนพระอินทร์สั่งโลกเจ้ามีโชคให้เจ้าคอยเพียรเอา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญผัวให้มาชมขวัญเมียอยู่นี่นำนี่นำถึงยามคำให้เจ้าเข้าบ่นอนหัวเฮียงหมอนให้เจ้าหักคอให้เจ้าตั้งหน้าต่อทำแต่ความดี ความสุขขีมีเพียงพ่อบ่หน่อยแรงคำคอยอยู่สุขสวัสดีโอมอุอะมุมะมุนมา มหามูลมังนะโมพุทธายะ ก็บสายสิญจน์นะครับ ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต ปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตัง สุหุทิตังสุขโนสุมหุโตจะสุยิทัง พระมจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณีทิเต ปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเถ ปทักขิเน พระวันตุสัพพมังคลังขอสัพพมิ่งมงคลจงบังเกิดมี รักขันตุสัพพเทวตาขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายจงรักษาคุ้มครอง สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยพระอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สัพพธรรมานุภาเวนะด้วยพระอานุภาพแห่งพระธรรมเจ้าทั้งหลาย สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยพระอานุภาพแห่งพระสังฆเจ้าทั้งหลาย สทาโสถีพระวันตุเตขอความสุขสวัสดิ์จงมาเกิดมีแด่ท่านทุกคนเทอญ บัดนี้ ใครตัวใดของเจ้าบ่าวใครตัวใดเจ้าสาวเนาะนี่ เลือกเอาให้เลือกเอาเอง ให้เกียรติ เจ้าสาวก่อนมันหมายเป็นเลือกก่อน จำได้แล้วบ่บัดนี้เอาเบิ่งให้เบิ่ง เสียงไทยใครเป็นบ่แม่
เออก็เอามันสิเดี๋ยว
มันสิยาวโพดบ่
มันสิยาว
อ๋อมันสิยาวโพดเนาะ โอเคเนาะ มันสิยาวโพดเฮารวบรัดตัดตอนเดี๋ยวพ่อพามสิผูกแขนให้ก่อนบัดนี้